โลกอุ่นใจค่ะ เมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ให้คำมั่นค่ะ ที่จะจับมือร่วมกันกับรัสเซียนะคะ ในการที่จะสร้างเสถียรภาพให้กับโลกให้มีความมั่นคงค่ะ ในเวลานี้นะคะ โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและก็ความวุ่นวายค่ะโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่อุซเบกิสถาน ในการประชุม เอส ซี โอ ครั้งสำคัญละค่ะ พร้อมให้คำมั่นนะคะ ที่จะเดินหน้าค่ะ สร้างความมั่นคงให้กับโลกนะคะ ส่วนทางด้านของปูตินนะคะ ก็เผยว่าถึงสิ้นปีนี้นะคะ มูลค่าการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียจะต้องถึง สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเป็นการเน้นย้ำนะคะ ความซีปึกของคู่หูทั้งสองเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียกได้ว่าคู่นี้นะคะ มาช่วยกันสร้างความอุ่นใจให้กับโลกได้นะคะ เพราะว่าอีกทีมนึงเนี่ยไม่รู้ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อีกแค่เดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับอนาคตทางการเมืองเนี่ยแหละแต่พรรคของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าเก่าไปใหม่มาแน่นอนค่ะ มีแต่คำว่าเดินหน้าเท่านั้นนะคะ หลังจากสีพบกับปูตินไปแล้วนะคะ แล้วก็ปูตินก็พบกับผู้นำอิหร่านไปแล้ว แล้วก็สีก็ได้ยินดีกับอิหร่านด้วยค่ะ ที่เขาเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดของ เอส ซี โอ นะคะ แล้วหลังจากนี้ค่ะ โมดีก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวคงจะได้เห็นบทบาทของอินเดียอีกหนึ่งแรงค่ะ นอกจากนี้แล้วค่ะ สียังได้พบกับผู้นำตุรกีด้วยนะคะ อีกหนึ่งมิตรประเทศที่สำคัญละค่ะสื่อ ซี จี ที เอ็น รายงานนะคะ ว่าจีนพร้อมที่จะทำงานร่วมกับรัสเซียละค่ะ เพื่อที่จะมีบทบาทนะคะ ในการสร้างเสถียรภาพให้กับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ในเวลานี้ล่ะค่ะ ทั้งสองนะคะ ยังคงประสานงานกันอย่างใกล้ชิดบนเวทีระหว่างประเทศ เพื่อรักษาบรรทัดฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคสมัยแล้วก็ประวัติศาสตร์นะคะ จีนจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับรัสเซียค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่รับผิดชอบในฐานะมหาอำนาจด้วยนะคะ และทั้งสองก็ยังมีหน้าที่แล้วก็บทบาทในการที่จะสร้างเสถียรภาพให้กับโลกในเวลานี้ด้วยละค่ะ แล้วก็บทบาทความสัมพันธ์ที่ได้คุยกันในครั้งนี้ระหว่างสีกับปูตินนะคะ รวมไปถึงบทบาทในเวทีการประชุม ยู เอ็น ปูตินกล่าวนะคะว่าโลกกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นก็คือมิตรภาพและก็ความไว้วางใจซึ่งกันและกันระหว่างจีนกับรัสเซียละค่ะ โดยทั้งสองนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ แล้วก็มีความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมบนการเคารพซึ่งกันและกันความยุติธรรมสมเหตุสมผลนะคะ ทั้งจีนแล้วก็รัสเซียเองก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไต้หวันหลักการจีนเดียวหรือว่ายูเครนด้วยล่ะค่ะ และจีนก็เน้นย้ำนะคะว่าจีนเข้าใจหัวอกรัสเซียนะคะว่าต้นเหตุทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยก็มาจากการขยายอิทธิพลของนาโต้แล้วก็สหรัฐนั่นแหละค่ะทั้งนี้แล้วนะคะ เอส ซี โอ ยังเป็นสาขาต่อของ บริกส์ อีกด้วยค่ะแล้วก็เส้นทางสายไหมนะคะที่จะช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจของโลกในเวลานี้ล่ะค่ะกลุ่ม เอส ซี โอ เนี่ยนะคะเรียกได้ว่ามาร่วมกันด้วยใจแท้ๆเลยค่ะเรียกได้ว่าเซี่ยงไฮ้สปิริตก็ว่าได้นะคะปูตินกล่าวว่ารัสเซียกับจีนมีมูลค่าการค้านะคะรวมแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปีที่แล้วค่ะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะและเขาก็กล่าวว่าตัวเลขจะสูงขึ้นถึง สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปีนี้ด้วยล่ะค่ะ เอส ซี โอ เนี่ยนะคะมีบทบาทมากว่า สอง ทศวรรษแล้วล่ะค่ะมีความสำคัญก็ตรงที่สามารถที่จะรวบรวมประชากรได้เกือบครึ่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะคะครอบคลุมถึง แปด รัฐด้วยกันค่ะหรือว่าพื้นที่กว่าครึ่งโลกแล้วล่ะค่ะนี่คือเหตุผลและก็ความสำคัญของ เอส ซี โอ นั่นเองนะคะ